สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ BoonNews ประจำวันจันทร์ที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 กับดิฉันสุชาดาระยะอินค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ ทุกท่านสามารถที่จะติดตามรับชม BoonNews ทาง Facebook BoonNews และ YouTube ช่องข่าว BoonNews และยังสามารถรับชมและทบทวนใน zoom072.com พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN อีกด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะได้ไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เรามารับฟังธรรมะ รวมทั้งโอวาทที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า สร้างบุญให้คุ้มค่า บุญแปลว่า เครื่องชำระใจ ให้สะอาดบริสุทธิ์ จากกิเลสอาสวะ มีวิธีทำได้หลายวิธี แต่โดยย่อมี3วิธีคือทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนา ทานขจัดความโลภ ศีลขจัดความโกรธ ภาวนาขจัดความหลง หลงทิศ หลงทาง หลงผิด หลงลืม หลงไหล การรักษาศีล จิตที่ถูกความโกรธเข้าไปหุ้ม ทำให้จิตเร่าร้อนอยู่ตลอดเวลา พอเราเริ่มรักษาศีล ความร้อนของจิตที่เกิดจากความโกรธก็ค่อยๆคลายลง จิตก็ผ่องใสยิ่งขึ้น มีคุณภาพขึ้น บุญที่เกิดขึ้นจากการรักษาศีลก็บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นเราเป็นชาวพุทธนะคะ ก็ทำให้ครบเลยทั้งการทำทานรักษาศีลแล้วก็เจริญภาวนาค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เราจะได้ไปร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวสารกิจกรรมงานบุญกันค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี จัดงานบุญวันอาทิตย์ พร้อมทั้งประกอบพิธีหล่อพระประธาน เพื่อประดิษฐานณมหารัตนวิหารคต เมื่อวันอาทิตย์ที่ 11 มิถุนายนที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายได้จัดงานบุญวันอาทิตย์สำหรับพิธีกรรมในครั้งนี้ได้กราบอาราธนาพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นประธานสงฆ์นำประกอบพิธีกรรม และนำผู้มีบุญทุกท่าน ปฏิบัติธรรม ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อ อันเป็นการชำระจิตใจ ให้ผ่องใส คลายความวิตกกังวลจากเรื่องราวต่างๆทางโลก เพื่อให้ทุกท่านได้มีสติ สามารถปล่อยวางความทุกข์ใจ และหันมาทำใจให้ผ่องใส ตามหลักการปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนา จากนั้นได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายรูปหล่อพระประธาน และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ส่วนภาคบ่ายเป็นการประกอบพิธีหล่อพระประธาน เพื่อประดิษฐานณมหารัตนวิหารคต โดยได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อทัตตชีโว เป็นประธานสงฆ์ซึ่งก่อนที่จะประกอบพิธีหล่อพระประธาน ผู้มีบุญทุกท่านได้ปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายและใจให้ใสบริสุทธิ์ตามเสียงหลวงพ่อธรรมชโย จากนั้นผู้แทนคณะสงฆ์ขึ้นรับสุวรรณนิธิจากหลวงพ่อทัตตชีโว เพื่อส่งต่อไปยังแท่นหล่อองค์พระบรมพุทธเจ้า ส่วนคณะเจ้าภาพก็ได้ส่งต่อสุวรรณนิธิไปยังแท่นหล่อพระบรมพุทธเจ้า ก่อนที่สาธุชนจะได้นำสุวรรณนิธิใส่ลงในแท่นรับสุวรรณนิธิด้วยความปิติในมหากุศลใหญ่ครั้งนี้ ซึ่งพระประธานที่ทุกท่านได้ร่วมพิธีหล่อในครั้งนี้ จะมีขนาดหน้าตัก 1.8 เมตร หล่อด้วยโลหะซิลิคอนบรอนซ์โดยจะมีน้ำหนักประมาณ 1 ตัน โดยจะได้นำไปประดิษฐาน ณ มหารัตนวิหารคต 1 เพื่อให้สาธุชนได้กราบไหว้ ซึ่งทุกท่านที่ได้มาร่วมพิธีหล่อพระประธานในครั้งนี้ ต่างก็ปลื้มปิติเป็นอย่างมาก เพราะบุญหล่อพระประธานเป็นบุญที่ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆค่ะ
โอ้โหรู้สึกปลื้มมากนะคะหลังจากที่ทางวัดได้เปิดให้เราได้มาร่วมบุญใหญ่ในครั้งนี้นะคะก็ตั้งจิตตั้งใจมากเลยค่ะที่จะเดินทาง มาจากจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ได้เดินทางมาตั้งแต่4 ทุ่มนะคะออกจากพิษณุโลก4 ทุ่มค่ะมาถึงที่วัดประมาณตี 4บุญนี้เป็นบุญใหญ่มากนะคะได้หล่อพระประธานเพื่อประดิษฐานณห้องแก้วสารพัดนึกและพระรัตนวิหารคตนะคะก็เป็นความตั้งใจ อย่างสูงเลยค่ะที่จะชักชวน ลูกๆหลานๆญาติมิตรแล้วก็ทั้งทำเองนะเพื่อที่จะได้บุญใหญ่ในครั้งนี้ค่ะ ปลื้มใจมากเลยเห็นบรรยากาศทุกๆคนได้มาในวันนี้ต่างคนต่างตั้งใจมากันด้วยความเบิกบานนะคะก็ ยิ่งเห็นภาพบรรยากาศวันนี้ยิ่งปลื้มใหญ่เลยค่ะ
ก็มีความปลื้มปิติใจมากเลยนะคะ ที่วันนี้จะได้มาหล่อองค์พระประธานนะคะที่จะประดิษฐานที่ณวิหารคตของเรานะคะ ก็ถือว่าองค์พระประธานที่เราจะหล่อในวันนี้นะคะอย่างปลื้มปิติใจนะคะ ก็อาจจะได้สาธุชนหรือว่าชาวพุทธเรานะคะ ก็จะได้กราบไหว้แทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ การที่เราได้มาหล่อองค์พระประธานนะคะ ถือว่าเราเนี่ยนะคะได้นะคะหล่อกายมหาบุรุษนะคะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งมากเลยอานิสงส์นะคะ บุญนี้จะติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาตินะเราจะอยู่ในบวรพระพุทธศาสนาเป็น มงคลมหามงคลอย่างยิ่งเลยที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะให้บุญใหญ่กับลูกๆนะคะได้มาหล่อองค์พระประธานในครั้งนี้นะคะรู้สึกว่า ปลื้มมากๆเลยนะคะบุญนี้นะจะอยู่ในกลางกายเรานะเป็นดวงบุญสว่างไปนะคะติดตามติดตัวเราไปตลอดกาลนานทุกภพทุกชาติเลยค่ะ
ค่ะก็ต้องอนุโมทนาบุญนะคะกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในบุญใหญ่ในการหล่อพระประธานในครั้งนี้ค่ะมาต่อกันที่ข่าวต่อไปนะคะคณะชาวสิงคโปร์ได้เดินทางมาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกายเป็นครั้งแรกซึ่งทุกคนต่างประทับใจเป็นอย่างมากค่ะ คณะชาวสิงคโปร์กว่า 10 คนได้เดินทางมาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกายเป็นครั้งแรกซึ่งทุกคนได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัดพระธรรมกายจากเพื่อนชาวสิงคโปร์ที่เคยเข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทนานาชาติบวชหรือ IDOP ที่ผ่านมาและชาวสิงคโปร์กลุ่มนี้ยังเคยเดินทางไปเยี่ยมชมศูนย์ของวัดพระธรรมกายในประเทศสิงคโปร์อีกด้วย โดยทุกท่านต่างชื่นชมอย่างสุดซึ้งในความยิ่งใหญ่ และความสะอาดของวัดพระธรรมกาย และที่น่าประทับใจเป็นพิเศษก็คือการต้อนรับที่อบอุ่นจากเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ให้การต้อนรับรวมทั้งให้ข้อมูลเกี่ยวกับวัดพระธรรมกาย ซึ่งนับว่าเป็นประโยชน์อย่างมากนอกจากนี้ทุกท่านยังตั้งใจจะกลับมาฝึกสมาธิที่วัดพระธรรมกายในโอกาสต่อไปอีกด้วยค่ะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมเชียงรายจังหวัดเชียงรายได้จัดพิธีบูชาข้าวพระต้นเดือนมิถุนายนค่ะณศูนย์ปฏิบัติธรรมเชียงรายจังหวัดเชียงรายได้จัดพิธีบูชาข้าวพระซึ่งมีคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดเชียงรายและจังหวัดใกล้เคียงเดินทางมาร่วมงานบุญในครั้งนี้ โดยทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมเตรียมความพร้อมของใจ ให้มีความสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสเหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ก่อนที่จะประกอบพิธีบูชาข้าวพระ ซึ่งเป็นงานบุญใหญ่ที่จัดเป็นประจำทุกต้นเดือนเพื่อให้สาธุชนได้มาสั่งสมบุญร่วมกัน หลังจากนั้นคณะสงฆ์ได้ให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต ส่วนผู้ที่มาร่วมงานทุกท่านต่างอธิษฐานจิตตามความปรารถนาพร้อมกับระลึกนึกถึงบุญที่ได้สั่งสมร่วมกันในวันนี้ สำหรับกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้นอกจากทุกท่านจะตั้งใจมาร่วมพิธีบูชาข้าวพระแล้วยังได้จัดเตรียมภัตตาหารหวานข้าวอันประณีตมาร่วมประกอบพิธีเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ซึ่งพิธีบูชาข้าวพระเป็นบุญใหญ่ที่เหล่ากัลยาณมิตรจังหวัดเชียงรายต่างให้ความสำคัญมาร่วมงานบุญพร้อมทั้งชักชวนบุคคลอันเป็นที่รักและบุคคลในครอบครัวมาร่วมสั่งสมบุญด้วยความเบิกบานใจค่ะ เช่นเดียวกับที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันวิสาขบูชา ภายในงานท่านประธานสงฆ์นำคณะกัลยาณมิตรผู้มีบุญประกอบพิธีขอขมาพระรัตนตรัยก่อนที่จะร่วมพิธีบูชาข้าวพระ โดยผ่านสัญญาณถ่ายทอดจากสถานี GBN พร้อมกันทั่วโลก จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานพร้อมกันนี้สาธุชนก็ได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ก่อนที่จะได้ร่วมกันปล่อยปลาเพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทานบริเวณท่าน้ำของศูนย์ปฏิบัติธรรม ส่วนช่วงค่ำทุกท่านได้ร่วมกันสร้างบุญใหญ่ให้กับตัวเองด้วยการสวดมนต์ทำวัดเย็นและสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรก่อนที่คณะสงฆ์จะได้นำสาธุชนทุกท่านจุดวิสาขประทีปและประกอบพิธีเวียนประทักษิณรอบโบสถ์เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนื่องในวันวิสาขบูชาค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราไปรับชมข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างนะคะโดยวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดงานวิสาขบูชานานาชาติ ภายในงานคณะสงฆ์และสาธุชนจำนวนมากได้ร่วมงานวิสาขบูชานานาชาติณวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียนำโดยพระราชวชระวิเทศรองประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาเจ้าอาวาสวัดสุทธาวาสเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ได้จุดโคมวิสาขฤกษ์ก่อนที่พระเทพมงคลวิเทศเจ้าอาวาสวัดไทยลอสแองเจลิสจะได้กล่าวเปิดงานเป็นภาษาไทยพระราชวชรวิเทศรองประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาได้กล่าวแปลบทกล่าวเปิดงานเป็นภาษาอังกฤษ ส่วนพระครูโสธิธรรมวิเทศรองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียได้กล่าวต้อนรับเป็นภาษาอังกฤษ จากนั้นเป็นพิธีกล่าวสุนทรพจน์โดยดร.เดบรา ฟิลิป หัวหน้าฝ่ายทรัพยากรบุคคลบริษัทจีรูกลาสคุณคริสติน่าคลูสมาดริก อดีตนายกเทศมนตรีเมืองอาซูซา พร้อมกันนี้พระครูโสธิธรรมวิเทศก็ได้มอบของที่ระลึกให้กับแขก VIP ที่มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีสวดสรรเสริญพระรัตนตรัย โดยคณะสงฆ์สองนิกายนำโดยผู้แทนจากวัดเดียวงือนิกายมหายาน ผู้แทนจากวัดชีไหลนิกายมหายาน และพระเถรวาททั้งหมด นำโดยพระครูสุนทรธรรมสาธิต ประธานสงฆ์วัดชาวพุทธ นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีถวายสังฆทาน โดยคณะสงฆ์นานาชาติ โดยประธานบุญพิธี3ท่าน กล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม คือกัลยาณมิตรสุนีเวชศรี กัลยาณมิตรอลิซาเบธวสันตชาติ และกัลยาณมิตรวีรพินอินแก้ว พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพและสาธุชนก็ได้ถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ต่อด้วยพิธีสวดมนต์แผ่เมตตา โดยชุดประสานเสียง พร้อมทั้งได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม และพิธีเวียนประทักษิณรอบลานธรรม ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีจุดโคมวิสาขประทีปเอกพิเศษ นำโดยผู้แทนคณะสงฆ์จาก 5 ประเทศ ได้จุดประทีปโคมเอกพิเศษร่วมกัน ในการนี้ประธานบุญพิธี จุดโคมเอกพิเศษสุดๆ และโคมเอกพิเศษ พร้อมด้วยสาธุชนทุกท่านก็ได้จุดวิสาขประทีปโดยพร้อมเพรียงกัน ก่อนเสร็จพิธีกรรม พระครูโสธิธรรมวิเทศ ก็ได้นำอธิษฐานจิตแผ่เมตตา ทั้งยังได้กล่าวอนุโมทนาบุญแก่แขกผู้มีเกียรติ และสาธุชนที่มาร่วมงานที่ได้สนับสนุนงานครั้งนี้ ทั้งแรงกาย ปัจจัยกำลังใจ จนงานบุญวันวิสาขบูชาในครั้งนี้สำเร็จไปได้ด้วยดี วัดพระธรรมกายมินเนโซตาประเทศสหรัฐอเมริกา จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีหล่อพระประธาน ภายในงานพระระวีธรรมทิโต เป็นประธานสงฆ์นำประกอบพิธีกรรม โดยภายในงานได้ประกอบพิธีถวายรูปหล่อพระประธาน โดยมีกัลยาณมิตรจินดา กัลยาณมิตรสุสาดาสุทธา เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายอาคาร 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย โดยมีกัลยาณมิตรศรีวลักษณ์โทเพ็ง รัตนสิงห์ กัลยาณมิตรนพพร กัลยาณมิตรพันลบ รัตนสิงห์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีทอดผ้าป่าบูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโย โดยมีกัลยาณมิตรหวานธรรม กัลยาณมิตรสุจินดาบริหาร นำกล่าวคำถวายผ้าป่า ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า จากนั้นเป็นพิธีหย่อนลูกสุวรรณนิธิ เพื่อร่วมหล่อพระประธาน โดยท่านประธานสงฆ์นำโดยคณะเจ้าภาพกล่าวคำอธิษฐานจิตหล่อพระประธาน ก่อนที่จะได้นำประกอบพิธีหย่อนลูกสุวรรณนิธิ เพื่อร่วมหล่อพระประธาน นอกจากนี้ยังได้ร่วมพิธีอัญเชิญอาหารบูชาข้าวพระมายังแท่นพิธีกรรม เพื่อร่วมประกอบพิธีบูชาข้าวพระ โดยทุกท่านได้ร่วมพิธีกรรมไปพร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกาย ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้น้อมนำทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโย มาถ่ายทอดเพื่อเป็นข้อคิดในการสร้างบารมี และนำคณะสงฆ์ให้พร ก่อนที่จะได้ถ่ายภาพหมู่ร่วมกัน เพื่อไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ ชาวอเมริกันพร้อมใจกันมาปฏิบัติธรรมท่ามกลางแสงเทียนที่วัดพระธรรมกายจอร์เจีย ประเทศสหรัฐอเมริกา เนื่องในวันวิสาขบูชาที่ผ่านมา ภายในงานพระครูภาวนาสุทธิวิเทศ ท่านประธานสงฆ์ได้จุดโคมประทีปเอกบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนที่พระอาจารย์ไมเคิลวีระธรรมโม จะได้กล่าวต้อนรับผู้มาร่วมงาน ส่วนกัลยาณมิตรทิพย์สิรินอินทกนก ได้เชิญชวนให้เหล่าอาสาสมัครชาวท้องถิ่นจำนวน 35 คน ร่วมกันส่งต่อเทียน เพื่อเป็นการส่งต่อความสว่าง ไปยังประทีปของแต่ละคนจนสว่างไสวไปทั่วลานธรรม พร้อมทั้งจุดประทีปแปลอักษรเป็นรูปพระธรรมกายที่มีศูนย์กลางกายที่สว่างไสว และตัวอักษรสัญลักษณ์ GMC วิสากเดย์ พร้อมกันนี้ชาวท้องถิ่นก็ได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันท่ามกลางแสงเทียน ทั้งยังได้แผ่เมตตาและอุทิศส่วนกุศลตามเสียงนำของพระอาจารย์ จากนั้นพระอาจารย์ไมเคิลวีระธรรมโมยังได้กล่าวถึงความสำคัญของการแผ่เมตตา พร้อมทั้งได้เชิญชวนทุกท่านไปลอยประทีปเพื่อส่งความปรารถนาดีให้แก่บุคคลอันเป็นที่รัก และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ซึ่งชาวท้องถิ่นที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ต่างมีความประทับใจในกิจกรรม หลายท่านเพิ่งได้มาฝึกนั่งสมาธิเป็นครั้งแรก แต่ก็สามารถสัมผัสถึงความสุขสงบภายใน นอกจากนี้ทุกท่านยังประทับใจในสถานที่จัดงานที่มีความสวยงาม บรรยากาศการต้อนรับจากอาสาสมัครที่มีความอบอุ่นเป็นกันเอง และหลายๆท่านมีความตั้งใจที่จะกลับมาฝึกสมาธิที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียในโอกาสต่อไปอีกด้วย วัดพระธรรมกายเซียตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกา จัดพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด และพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร บทรัตนสูตรและบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร พร้อมทั้งนำปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด และพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีคณะประธานบุญพิธีประกอบด้วย ครอบครัวลีพัฒนพันธ์ กัลยาณมิตรรัตน์ กัลยาณมิตรพเยา เนตรไทย กัลยาณมิตรสืบสวัสดิ์ รองศาสตราจารย์ ดร.จันพิมพ์สายสมรและครอบครัว โดยผู้แทนนำกล่าวคำถวายผ้าป่าบำรุงวัดคือ กัลยาณมิตรนงนุชภูลสวรรค์ ส่วนผู้แทนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน คือกัลยาณมิตรอำนิตตันสมบุญ พร้อมกันนี้คณะประธานบุญพิธีและสาธุชน ก็ได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรม ถวายแด่คณะสงฆ์ก่อนที่จะได้ร่วมกันรับฟัง ธรรมเทศนาจากพระมหาอัธชัย วรัตถชโยปริญญาธรรม 9 ประโยค วัดพระธรรมกายคอซัวลุสโก ประเทศเดนมาร์ก ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่องานเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายสู่ชาวท้องถิ่น ลูกพระธรรมชาวเดนมาร์กและชาวไทยพร้อมด้วยบุตรหลาน ได้พร้อมใจกันมาร่วมพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับลูกพระธรรมทั่วโลก เวลา 3:30 น.ตามเวลาท้องถิ่น ณ วัดพระธรรมกายคอซัวลุสโก ประเทศเดนมาร์ก โดยรับสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN พร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกาย ซึ่งพิธีบูชาข้าวพระเป็นขนบธรรมเนียมที่สืบทอดกันมายาวนาน แม้ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านทรงปรินิพพานแล้ว ยังมีมหาชนจำนวนมากที่มีกุศลศรัทธา อยากจะใส่บาตรพระพุทธองค์ จึงได้อัญเชิญพุทธปฏิมากรมาประดิษฐาน ไว้บนโต๊ะหมู่บูชา แล้วนำภัตตาหารอันประณีต และดอกไม้ธูปเทียน มาถวายบูชา ประดุจพระองค์ยังมีพระชนชีพอยู่ จากนั้นได้ร่วมกันประกอบพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่องานเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย โดยมีประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่าสามัคคีคือ กัลยาณมิตรพัชรินทร์ เต็มรัตน์ กัลยาณมิตรพิกุล เต็มรัตน์ กัลยาณมิตรกิติยา สดศรีผาสุข พร้อมกันนี้คณะประธานผ้าป่าก็ได้น้อมถวายผ้าป่าแด่คณะสงฆ์ ส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า ก่อนที่จะได้ร่วมกันในพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่คณะสงฆ์เพื่อเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา เนื่องในวันวิสาขบูชา ซึ่งบรรยากาศงานบุญตลอดทั้งวัน สร้างความปลื้มปิติแก่ทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ ก็ต้องอนุโมทนาบุญนะคะ กับพี่น้องนักสร้างบารมีในต่างแดนที่สั่งสมบุญกันอย่างตลอดต่อเนื่องเลยค่ะ คุณผู้ชมคะในวันนี้ BoonNews ก็มีท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ทั้งในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ เรามาติดตามกันนะคะว่ามีที่ไหนติดอันดับท็อป 10 กันบ้างค่ะ สำหรับท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอันดับที่ 1 นครหลวง 1 อันดับ 2 นครหลวง 17 อันดับ 3 นครหลวง 6 อันดับ 4 นครหลวง 5 อันดับ 5 นครหลวง 9 อันดับ 6 นครหลวง 16 อันดับ 7 นครหลวง 12 อันดับ 8 นครหลวง 11 อันดับ 9 นครหลวง 7 และอันดับ 10 นครหลวง 10 ค่ะ ส่วนท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับที่ 1 จังหวัดศรีสะเกษอันดับ 2 จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับ 3 จังหวัดชลบุรี อันดับ 4 จังหวัดนครราชสีมา อันดับ 5 จังหวัดราชบุรี อันดับ 6 จังหวัดกาญจนบุรี อันดับ 7 จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับ 8 จังหวัดสระบุรี อันดับ 9 จังหวัดลำปาง และอันดับที่ 10 จังหวัดอุดรธานีค่ะ และในช่วงนี้นะคะ BoonNews ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ แจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบกันค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกนะคะ ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เนื่องในวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 2 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ด้วยยอดสวด 5,481 ล้านจบค่ะ สวดแล้วนะคะ สามารถส่งยอดสวดกันเข้ามาได้ค่ะ ที่เว็บไซต์ forbetterworld.com ค่ะ และขอเชิญร่วมพิธีบุพเปตพลีครั้งที่ 136 เพื่ออุทิศบุญกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว และสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ในวันเสาร์ที่ 17 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ตรงกับวันพระแรม 14 ค่ำเดือน 7 ณ หอฉันคุณยาอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูงวัดพระธรรมกาย พิธีกรรมจะเริ่มนะคะ ตั้งแต่เวลา 10:20 น.สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0944919916 และ 0995569963 ค่ะ และขอเชิญท่านชายนะคะผู้มีบุญสมัครเข้าร่วมโครงการบรรพชาและอุปสมบทหมู่รุ่นเข้าพรรษาโดยจะทำการอบรมระหว่างวันที่ 9 กรกฎาคมถึงวันที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ 0897548925 และ 0867550822 ค่ะ และอย่าลืมนะคะติดตามข่าวสารงานบุญของวัดพระธรรมกายและศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลกได้ทาง LINE OA บัญชีทางการของวัดพระธรรมกายที่ @ดัมมกายาหรือพิมพ์ในช่องค้นหาแอปพลิเคชัน LINE ค่ะโดยพิมพ์คำว่าวัดพระธรรมกายหรือง่ายๆแค่สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอขณะนี้ได้เลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวสารงานบุญที่ BoonNews ได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะปิดท้ายข่าวบุญกันในวันนี้นะคะที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า นายังนยติเมธาวีคนมีปัญญาย่อมแนะนำสิ่งที่ควรแนะนำสำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีค่ะ